ไมโครโฟนเหรอครับ โอเค มันปรับเป็นปิดเสียงอยู่ใช่ไหม ฮัลโหล ได้ยินเสียงผมได้ไหม บ้างไหมฮะ ไม่มีอะไรมากฮะ ไม่ต้องดูหน้ากูหรอก ไอสัตว์ ไอสัตว์ เป็นเต่าน้อย เราว่าอ่อนซอน อีลายบุลาว่าอ่อนซอน อ่อนไปวันวันเนาะ ทอน ไหนลองเช็ค เดี๋ยวเราจะใส่เพลงนะฮะ อ้าว เพลง เฮ้ย ทำไมไม่มีเพลงวะ มาติ เพลงก็ไม่มีเพลง เฮ้ย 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 ไหนละแกมึงอ่ะ แกมึงอ่ะ เขาสักตัวกูไม่กลัวหรอกแกมึงอ่ะ แกมึง เราเร่งความเร็วหน่อยนะ ตกประมาณ ไปปะ อันนี้เลย ไวมากอะ มาไว โอ้ยเฉย ใครอยากเป็นเศรษฐี โอ้โห โหลดไวชิบหาย โอ้โห โหลดไวชิบหาย เรากำลังใช้ไมโครโฟนใช่ไหมฮะ ตุ๊ส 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 เพย์ ตุ๊ส เพย์ ตุ๊ส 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 เพย์ ล่วงหน้าเจ ว้าว อยากเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิฉันน่ะสิ เอ้ากดผิดนะน้องๆลบแป๊บ อยากเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิฉันน่ะ ถ้าทุกคนเห็นแล้วก็ อยากทำคลิปมั่งก็ ออกจากระบบฮะก็ตามชื่อแอปเลย แอปนี้นะฮะผมวงไว้ให้แล้ว นี่นะฮะ แอปนี้เลยนะฮะที่ผมวงไว้ให้นะฮะ นี่ฮะ กดไว้เลยฮะโอ้ ทุกคนไม่น่าเห็นถนัดเดี๋ยวผมจัดการให้ดู แป๊บหนึ่งขอลบแป๊บ ไอ้เวนเอ้ยลบไม่ได้ลบเสือกไอ้ชายลบไม่ได้ กูไม่น่าเขียนเลย กูกดออกละกูไม่สนละ เดี๋ยวผมจะทำเป็นวงสี่เหลี่ยมไว้ให้นะฮะ ไว้ให้ทุกคนดูนะฮะ โอ้ เขาไม่ได้จ่าย เขาไม่ได้จ่ายเขาไม่ได้จ่ายแต่เสือกจ่ายแทน แต่กูเสือกจ่ายแทน นี่ฮะแอปนี้เลย นะฮะแล้วกูต้องมานั่งลบใหม่ใช่ไหม ที่วงไว้ให้นี่ ก็ใครสนใจอยากทำก็ทำไม่ได้เลยนะฮะ แล้วเจอกัน น้องๆแล้วเจอกันฮะทุกคน